ขอ5 บาททั้งทีมแล้วจะมีใครให้หรือเปล่า
เอามา
ขอ5 บาททีม
5 บาท
คิวทีคิวปุ๊บขอ 5 บาท
ตาม ตามนี้หาหลายรอบแล้วอะ
ไอ้เหี้ยในฟิลิปปินส์ โปรโมทวัคซีนได้กินชินไอ้สัตว์
Locate the biohazard container.
เหี้ยดูในไทยแบบโปรโมท PPE
ไพมอน ไพ
ตัวเหี้ยอะไรหมอโยง
โปรโมทไพมอนเป็นอาหารฉุกเฉินเนี่ย
มอนต้องฉีดอย่างนี้เหรอ ไม่ไม่ไม่กวนเนี่ยต่อมาไพมอนก็บอก
ครับ
เป็นโฆษณาที่บอกว่าไพมอนก็บอกว่าอะไรนะ ซีโนแวคก็เป็นวัคซีนที่ดีนะอย่างนี้ป่ะ
ห้องบาร์
ห้องบาร์
แบบนี้เป็น
อาจจะเป็นเพราะเรามาไม่เยอะ
เอาเอาเป็นโฆษณาเนี่ยโฆษณาเอาไพมอนมาฉีดเรามาฉีดซีโนแวคกันเถอะ
ของไทยก็มีหมอยงไงฉีดซีโนแวคยังไงล่ะ จึ๊กแต่ตัวเองฉีดแอสตรา2แล้วก็ไป boost ด้วยโมเดอร์นา
เฮ้ยอย่างนั้นห้องบาร์ใช่ไหมไปพาภูมิไปด้านบน
แต่กูไว้
เข้าด้านบนเหรอ
เย็นแม่เย็นแม่เย็นแม่ Daring Escape เย็น
ใช่ไอ้ภูมิจอดได้
เอาวะ
แม่กลับรูเดิมแต่มันไม่ได้ตามมึงนะ
ไอ้ภูมิฟิวไง
ไม่นะใครบอกไม่ตามโอเครอดไอ้เหี้ย
พายภูมิบล็อกไอ้ภูมิ บล็อกไอ้ภูมิ
easy win
ไม่โดน ไม่ยิงเลย
ดีนะกูไม่เดิน ดีนะกูไม่เดิน
ถ้าไปด้วยกันเราจะตายหมดใช่ไหม
เหลืออะไรอ่ะ
ไม่ถ้า
ดึงหัว
เหลืออะไรโดนปาดแป้ทีเดียวหายหมดเลย
ไปด้วยกันเราจะเสียสละในชีวิต
เข้าอย่างนี้เลยเหรอ
เข้าดิ
เดี๋ยวกูเช็คกัน ไอ้ภูมิหน้าต่างนี้เคลียร์ภูมิ
กูเห็นในเฟรมแหลกอะ
เหรอ
เคลียร์มากภูมิเคลียร์มากเข้าได้เข้าได้
เออ
ฟิวก่อนเลยเอ้ยมีภูมิมีห้องใหญ่มีห้องใหญ่มีห้องนอนใหญ่
ถอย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 
เคฟตาย นอนใหญ่ตาย
เราเปรียว
นอนใหญ่ตายใช่ไหมโอเค
นอนใหญ่ตายนอนใหญ่ตาย
ไอ้ภูมิจัดเลย
ไอ้เหี้ยไอ้ภูมิแม่งเผาระเบิดสามคนแล้วอะเมื่อกี้
ภูมิจัดเลยภูมิ
ฟิวมาฟิวมา
เฮ้ยบันไดมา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 
จัดเลยจัดเลย
กูไปกูเฝ้าไปมึงไปกูเฝ้าเออ
มา
ไหนวะ ระเบิดลงบันไดใหญ่นะ
เอ้าก็พัง
ไปตามเออเหี้ย ใจโคตรกล้าไอ้สัตว์เหี้ยนั่นน่ะ
ตาย
What the fuck?
เหมือนได้ยินเสียงคนด้านล่าง
ฟิวได้ไม่มีคน
ฟิวไปแล้วฟิวไปแล้ว
มองป่ะฟิวได้ไม่มีคน
ฟิวหมดแล้ว
Go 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 ซ้าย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  เออ สลับเป็นทีมไอ้สัตว์ ดูกู
Go go go
แอะ
ตอนแรกกูกำลังจะเข้าไปเอ๊ะเดี๋ยวก่ อน
สามสามสางกระสุนเลย
นี่เขาเรียกว่าลางสังหรณ์
ลางสังหรณ์เอ๊ะเดี๋ยวก่อน
เมื่อกี้ไอเจอก็ใช้แผนนี่ไงกูไว้ใจมึงนะ
นี่ก็เป็น
I leave it to you
เดี๋ยวก่อน
พอบอกที่นาย
เดี๋ยวก่อน
ดีนะดีนะ Spider Sense ติดก็เบาดี
ไอ้เหี้ยป้ายหมาหายหมากูหายอีกแล้วไอ้เหี้ยตัวแม่งโคตรน่าเกลียดแล้วแม่งก็วิ่งหนีกูเรื่อยๆแต่กูก็ยังรักมันอยู่แถมอีกอย่างกูซื้อของให้แม่งตั้งเยอะตั้งแยะกูไม่อยากจะเอาของไปคืนได้โปรดเอาเขากลับมาทีเถอะ
Need to locate the biohazard.
My sixth sense is triggering
ไอ้เหี้ยของกูไม่ทิ้งไงไอ้เหี้ยของกูแม่ง
ย่องเลย
bullet เข้าหัวเลยแบบ
อ๋อชั้นสอง หรือชั้นล่างวะ
ห้องนี้ป่ะ
ชั้นล่างเงียบเลย
ห้องนี้ป่ะ
ว่าสองว่าสอง
ก็ขึ้นไปดู
โอ้โอ้โห
ไม่มีเหรอ
โอ้
โอ้โหโอ้โหคุณรอดขึ้นมาได้ไงโอเคชั้นสองห้องนอน
ห้องนอน
ห้องนอน
แคบ
ตีทางเดินได้
เนี่ย
โอ้โหไม่ทันนิฟไม่ทัน
ไอ้เหี้ยกูโดนใครกูดูโดนใครกูโดนคนนั้นแตกหมดเลยไอ้สัส
ไม่อย่าดูโดนกู
เหลือมึงคนเดียวไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยโหเกิดผิดที่
Find the biohazard.
เข้าทางไอ้นั่นได้แล้วนะ อยากเข้าทางนี้ได้แล้วก็ระวังแคปแคนหน่อย
เฮ้ยเหี้ยตรงนี้เปิดว่าจะฟัก
ขอรู้ใหญ่ๆหน่อยครับรู้เบิ่มๆอ่ะ
The big fucking O
อ๋อไม่ได้เปิดนี่หว่า
อุ้ยเชี่ย
ใจเย็นใจเย็น
พวกมึงเข้าเนี่ยมึงยิงกล้องกันยัง
หมดแล้ว
ยิงแล้วมั้ง
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะขอคุยกับ
เอาจริงดิมึงเอาตรงนี้จริงดิมึงเอาอย่างนี้จริงดิ
สวย ตัวอะไรไม่รู้ skin เท่ดี
อ่ะไมโต้ไมโต้ ตรงนี้เปิดตรงนี้เปิด
เออเดี๋ยว 5 คนเลยเหรอตรงเนี้ยใจเย็นเปล่า
ห้าคนเลยลุยเลยลุยเลย
ลุยเลยเหรอ
เออลุยเลยห้าคนไป
ล้ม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 สวยสวย
ตายตายตาย
ไอ้ภูอย่าเข้าไปน็อตน็อตถอยออกมาไม่นั่นไม่ใช่น็อต
อุ้ย เอ้า
อ่า
มิวมิว
เห็นแล้วเห็นแล้วมันไปแล้ว What's going on
มิวติดมุมเลย
and I say ทางนี้มีทางนี้มี ไปซ้ายแล้วไป
โอ้โหในห้องน้ำ
ไอ้
ซ้าย
อยู่ใน
ภูมิขวา
แล้วไปซ้ายแล้ว
ห้องน้ำในห้องน้ำนะ
ระวังมิวนะ
ไปซ้ายแล้ว
ช็อตมุมยิงมุมยิงยิงกล้องยิงกล้อง
ใครอยู่ในห้องน้ำ
สวย เออเจออ้อมไป
เสียงแม่งกูได้ยินเสียงมันกูได้ยินเสียงมันทางซ้ายนี่แน่นอนเลย
เข้าห้องนะอย่าเพิ่งเข้าห้องนะขอเคลียร์ก่อน
Waiting waiting on you
ล่าสุดอยู่ในห้องน้ำชั้นสองอะ
ทำด้วยห้องน้ำด้วย
สวย
เอาอุตส่าห์แฟงเสียใจว่ะ
ห้องน้ำจริงด้วยหมายถึงอะไรมึงไม่เชื่อใจกูเหรอ
ถามจริงตอนจุดเนี้ยใครจะไม่อยู่ในห้องน้ำเว้ยสัส
ไม่แผนโถ
ในจังหวะนั้นนะห้องน้ำก็คือปราการสุดท้ายแล้ว
อย่า
ถูก
เฮ้ยอย่าเพิ่งเข้าไปนะ
ไอ้เฟรมวิ่งเข้าไปแล้ว
จริงป่ะถ้ากูเป็นเกียร์เครียดแต่กูเล่นหมาอย่างนี้เลยมึงโถมาขนาดนั้นนะ อย่าง
เฟรม
เกือบ
โหด
อย่าเข้าไป
แล้ว
ป่า
เฟรม
เกือบแล้วเกือบแล้วกู
แล้วกูลั่นน็อตก่อนด้วยเมื่อกี้
เหี้ยตัวระเบิด
จุ๊บไปไม่ถามสุขภาพ
อ่ะผม กูจุ๊บไปตั้งนานแล้วกูแปะไว้แล้ว
แคทเทิลข้างนอกก็มีให้จุ๊บ ตัวกูเต็กเลย
ก็บอกแล้วอย่าเข้าไปนะ
คือเสียงมึงเบาสุดในกลุ่มเลย
เพิ่มเสียงกูสิวะ
มันไม่ใช่เสียงเบาอย่างนั้นเว้ยหมายถึงน้ำหนักของเสียงมึงอะเบา
ไปปิดแฮกข้างบนหน่อยเดี๋ยว
อ้าอ้าอ้า I need a medic bag
ชาชักกันลักเกอ
เจแม่
แฮทแฮทแฮท
ปิดไปแล้ว
ปิดแล้วเหรอแฮทเนี่ยนะ แฮทมาร์คสองอ่ะ
มีด้วยเหรอ
มี
เอ้ายิงไม่ทัน
กูไม่ได้ใส่แค่เลย
ชิบหาย
เวงเวง
สุดยอดเพื่อน
เฮ้ยกูว่ามันต้องมีคนพลาด
เฮ้ยได้แล้ว นี่มึงจะยิงกูไอ้เหี้ย ไรเทียมทาน
แล้วถ้าเกิดเขาเปิดประตูมาแล้วยิง
ทางนี้เข้า
หน้าต่างนี้หน้าต่างนี้ทุก
น็อตไม่ต้องห่วงเดี๋ยวกูปาแก๊สใส่มึงเอง
รออยู่ ไอเด็กเฮียนี้
ลงแก๊ส
ตังมา
เอ้ยคิดว่ากูไอ้นี่ได้ป่าวะ
ไม่ได้มันอยู่ข้างนอก
เราไม่มีมิวไม่ใช่
รอดไม่ได้อ่ะแม่ง
เออมึงปาแล้วมึงติดเลยไง
What?
โอ้โอ้ชิตโอ้ติดน็อตอยู่ด้วย
เจอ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 
พิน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 ซ้ายซ้ายเอา
โอ้ยโอ้ยกดต่อเร็วจังวะ
เมื่อกี้กูหัวจริงๆนะเว้ย อะไรวะมันไม่ขึ้นโดน damage เลยอะ What
คอมโบ คอมโบคอมจอย
เข้าแล้วนะเข้าแล้วนะ
เหี้ยมึงดูโต๊ะดิสัตว์ เดี๋ยวเคซี่นอตแม่งของจริง
ได้มันตัวเดียวแล้วกูต้องหนี โอ้โหไม่ตาย
เย็นแม่ซี่นอตตายห่าแล้ว
แล้วก็มีไอ้สัตว์เอ้ยแล้วก็มีครึ่งไม่ตายได้ไงวะ
เอา อ้าว สองบนหรอกเหรอ
ดอกดอก
เล็งไว้เลยเฟรมเล็งไว้เลยว่าทางนั้นชัวร์เชื่อกู
สวยมุมหากินเลยนะ
แต่กูเล็งมาเป็นนาทีแล้วนะพี่
เออเราเหี้ย ขวามีขวามีขวามี
เออมึงคอยดูทำวิ่ง
เอาให้ปากไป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 
ซีโฟโยนไปข้างนอกได้ไหม
โยนไปก่อนได้เลยเฮ้ยบันไดบันได
ข้างล่าง
โอ้เฟรมกาดซะ
โอ้โห timing เมื่อกี้
ไอ้เหี้ย
นิดเดียวเอง
ตกบันไดกูตกลงไปข้างล่างพอดี
ทางนี้อยู่ทางนี้มีตัวหนึ่ง
รอ
ไม่มีแล้วไม่มีแล้วไม่มีแล้ว
ผม
โอ้
เจ็บไปดิสัตว์
ควัน
ทำไมครับทำไมครับ
โอ้ยโอ้ย
เรื่องมึงหลุดโฟกัส
อยา
รอไปรอไป
เล็งทางที่มันจะเข้าเล็งทางที่มันจะเข้าไว้ ไม่อยู่ทางเดียวแหละว่าเข้านะ
สวย
ทางนี้ทางนี้เลยทางนี้เลย
เรือทางขวาขวาไอ้เฟรมเออทางนั้นแหละ
เฮ้ยแต่มันตื้อดื้อๆอย่างเงี้ย
มาไม่ทันหรอกมา
อ้าว
มันไม่ยอมเข้าอ่ะ
ไม่ทันหรอกก้าว
กูตกใจอยู่เมื่อกี้
เย้เจอเดอะแมน
ยังไงห้องนี้ castle ก็โคตรเท่
เออพอปรับใหม่ castle ห้องนี้แม่งโคตร OP เลยตัด
What the fuck?
แม่งไม่ต้องไปพะวงกับไอ้เหี้ยห้องฝั่งตรงข้ามอ่ะ
ได้ยิ่งปรับมาได้แบบ